ซี่เลยบท
ประหนึ่ง
ฮะ
พริตตี้เป็นไง
ใช่ค่ะอุ้ยเปิดมา soft
ซ้อมๆเหรอคะอันนี้แค่ซ้อมๆเนาะ
เออ
soft ค่ะก็เปิดตัวมาแบบตื่นเต้นมากๆค่ะซีนนี้เป็นซีนที่เอาจริงๆมุกไม่เคยเต้นหรือว่าลองเล่น character นี้มาก่อนก็รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมากๆวันถ่ายค่ะแต่ว่าภาพรวมออกมาก็รู้สึกดีใจที่เห็นตัวเองในอีก character หนึ่งก็ชอบมากๆ
ตอนที่ได้
บทบาทใหม่เลยใช่ไหมคะกับการแบบเป็นพริตตี้สาวอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะจริงๆพริตตี้เป็น part หนึ่ง
พาร์ทหนึ่ง
เออ
จริงๆมีเป็นสิบแบบเป็น10 อาชีพเลยคือจะเป็นคนขายของไปเป็น
สิบอาชีพเหรอคะ
อืม
ไกด์ไปคือทำอะไรก็ได้ที่เราได้เงิน
อ่า
เพราะว่า character ของเราคือเราเป็นคนที่ต้องหาเงินจุนเจือครอบครัวดูแลทั้งคุณยายน้องส่งเรียนอะไรตกที่เราหมดเลยเพราะเราเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว
หาเงิน
อาชีพไหนที่ว่ายากที่สุดคะพี่มุกดา
อืม
พริตตี้นี่แหละ
พริตตี้นี่แหละ
เออเออ
มันต้องเตรียมตัวยังไงคะตั้งแต่รู้ว่าจะเล่น
ไปเสิร์ฟยังไงบ้าง
ไปซ้อมเต้นยังไง
มันคือมันจะมีการโปรยเสน่ห์
อ่า
การเล่นสายตาหรือว่าการเล่นกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เขิน
เออ
<laughs>
อะไรประมาณนั้นค่ะถ้าหลักๆใน part ที่ยากที่สุดสำหรับมุกคือการหว่านเสน่ห์
อืม การวางเสน่ห์เพราะ
เออ เออ
ใช่
skill การเต้นเราก็มีอยู่แล้วเนาะ
เออ
คืออย่างน้อยเต้นอ่ะเรายังซ้อมได้แต่ว่าเรื่องแบบใช้สายตาการมองหรือการความเย้ายวนมันเป็นเรื่องของ feeling
อืมกี่เทคคะ
ใช่ ก็ปกติเลยค่ะ
อ่าหนึ่ง take ผ่าน
เออ
ประมาณนั้นประมาณหนึ่งสองกว้างแคบอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าเราคือเวลามุกทำอะไรมุกพยายามให้
เดี๋ยวนะ อ๋อ
โฟกัสให้มันจบในครั้งเดียวพยายามเต็มที่ให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามเราก็ตั้งใจให้มันแบบเต็มที่ทีเดียว
อืม
อย่างการเป็นดารานักแสดงมันก็ต้องมีการโปรยเสน่ห์ให้กับแฟนๆต่างๆมันแตกต่างยังไงคะกับการเป็นพริตตี้ที่ต้องแบบโปรยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลา
อ่า
มันเหมือนด้วยแบบมีทั้งกล้องมีทั้งนักแสดงมีทั้งพี่ๆ extra อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบทุกคนโฟกัสพุ่งมาที่เราเลยมันก็เลยต้องแค่ต้องทำสมาธิเป็นพิเศษเฉยๆ
เออ อื
ค่ะอาจจะด้วยมุกเป็นคนขี้อายด้วยเวลาเต้นหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยเต้นต่อหน้าคนเยอะ
ม
เราก็จะเต้นคนเดียววางกล้องอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันคือการแบบอยู่กับคนหมู่มากเราก็เลยต้องแบบมีสมาธิเป็นพิเศษ
กับการถ่ายทำร่วมกับพี่ยูโรเป็นไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะร่วม
ครั้งแรกค่ะก็สนุกสนุกด้วยความที่อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราก็เลยไม่มีเกรงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยยูโรมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเรารู้สึกอย่างนี้ก็จะพูดเลย
อืม อืม ค่ะ
ก็จะแบบแชร์กันเลยว่าเฮ้ยประมาณนี้ได้ไหมฉันรู้สึกอย่างนี้โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยระหว่างทางเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องเครียด
แต่ความเป็นพี่ยูโรเขาจะมีความสนุกสนานในฮา มันเคยมีแบบเราต้องหลุดไหมคะเพราะว่าเราสนิทสนมกันเราก็ต้องเล่นด้วยกันบางครั้ง
น้อยมากเลยค่ะเพราะว่าหนูก็จะนั่งห่างจากยูโรไปเลย
อ๋อนี่คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คือต้อง ใช่เพราะว่าเวลามุกอยู่อ่ะมุกถ่ายแทบทุกซีนอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่ซีนของมุกมันมีแต่ซีนอารมณ์อย่างเดียวเลย
อืม อ่า
มุกก็จะแบบมุกก็จะมีที่นั่งของมุกมุกจะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว
อืมกับการร่วมงานกับเพื่อนเราเห็นเพื่อนจริงจังเราเคยเห็นภาพนี้มาก่อนไหมคะกับการแสดง
ใช่ กับยูโรเหรอคะ
ค่ะ
ก็พอจะคาดเดาได้อยู่ค่ะ
เออ
ว่าประมาณไหนแต่ว่าโดยรวมโอเคค่ะเพราะ part ที่ยูโรทำงานยูโรเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเขาก็จะไม่ได้เล่นมากขนาดแบบชีวิตปกติเขาก็จะมี
อืม
แยกแยะงานกับชีวิต
อ่า
อย่างคนดูละครเรื่องนี้จะได้อะไรกลับไป
มุกว่าเรื่องนี้สอดแทรก เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม
ค่อนข้างเยอะค่ะมุกคิดว่าถ้าคนดูได้ดูแล้วเอาไป
อืม
adapt ใช้ในชีวิตหรือปรับแก้
อืม
มันมีมุมมองที่ทำให้เห็นได้ค่ะก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้
มันจะปลุกกระแสคู่จิ้นไหมคะมุกยู
มุกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามุกแค่อยากให้คนดูชอบเพราะว่าสิ่งที่มุกกับยูโรเล่นมันคือสิ่งที่ตัวละครเป็นมันเป็นความน่ารักของตัวละคร
อ่า
ถ้าคนดูชื่นชอบอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นกำลังใจของมุกแล้วก็ยูโร
เออเอ๊ะไม่แล้วก็ถามว่า อืม อืมอย่างหลายคนเขาก็บอกว่าละครเรื่องนี้จะเป็นการทิ้งทวนกับสัญญากับทาง ช่องเจ็ดหรือเปล่าคะพี่มุก
อ่าตอนนี้มุกยังมีสัญญาอยู่
อืมอืม
อืม
ใช่ ยังไม่ทิ้งทวนเลย
เออ
อืม ยังมีละคร อีกไหมคะกับทางพี่มุก
เรื่อย
ตอนนี้มุกยังไม่ได้เปิดละครใหม่ตอนนี้มีแค่ไฟน้ำค้างค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ซีรีส์อีกอันหนึ่งที่ถ่ายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
อืม
on air
ๆอืม
ใช่
แปลว่าก็คือเรียกว่าต่อสัญญาหรือว่ายังไม่ได้หมดสัญญา
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการคุยการเจรจาอยู่
อื
อืม
มมัน
เป็นใน
จะเป็นไปในทิศทางไหนคะแบบ
ทางที่ดี
ต่อหรือจะเป็นแบบ
ไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรารอดูการเจรจาการคุยกันอีกที
อืม
ว่าจะเป็นยังไง
ช่วงนี้ก็เห็นไปเที่ยวบ่อยเหมือนกันเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
อ๋อไปเที่ยวพักผ่อน
เออ
อืม
พักผ่อนค่ะเป็นปีแรกที่แบบมุกได้แบบคือจริงๆมุกก่อนหน้านี้มุกทำงานมาตลอดเป็นช่วงแรกๆที่แบบเราได้พักยาวๆแบบ10 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาลุยงานหลังจากนี้ก็คือลุยงาน
อืม
งาน แต่มันก็แบบ ทริปในการนี้ก็คือแบบเซ็กซี่เหลือเกินทริปแบบ
ใช่เซ็กซี่เหลือเกิน
เหรอ
กับการโพสภาพ
เออกับการโพสท่า
จริตอะไรเอ่ย
จริงเหรอ
หรือว่าเป็นปกติคะ
อืม
หนูเป็นมานานแล้วนะ
เอ อ
เออ
เหรอหรือว่าทุกคนเอ๊ะ
อืม
หรือว่าหนูเป็นมานานแล้วพี่
เออก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่เข้าไป
อืม มันมีคอมเมนต์มาแซะเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ว่า ว่าอะไร
ประมาณว่าโชว์แต่แตงโมแตงโมเล็กอาจจะหมายถึง
อ่า
หน้าอกหน้าใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อยู่ที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ค่ะ
อืม
อยู่แค่ขอให้อยู่ในขอบเขตก็พอ
พี่มุกมีโอกาสได้เห็นคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
ค่ะ
ชาวเน็ตมาแซะไหมคะ
หนูตัวมุกไม่ค่อยได้เห็นนะคะด้วยอาจมุกอาจจะไม่ได้แบบเป็นคน
อืม
run คอมเมนต์หรืออ่านอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามุกว่าทุกๆอย่างมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลการจะชอบหรือไม่ชอบการจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรก็ตามก็แค่อยากให้ทุกๆคนรู้ขอบเขตของกันและกันก็พอ
อืม อืมอย่างการไปเที่ยวการอัพรูปมันเป็น
อืม
อิสระของเราถูกไหมคะพี่
ใช่ค่ะมุกคิดว่าการอัปโหลดรูปหรืออะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
แล้วเราเห็นคอมเมนต์แบบคือถ้าเราไปเห็นเองเราจะรู้สึกแย่ไหม
มุกว่ามุกไม่รู้สึกแย่นะคะเพราะมุกรู้สึกว่าตอนนี้แค่
อืม
อย่างที่บอกค่ะก็มันเป็นสิทธิ์ของเราเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครใช่ไหมเราอยู่กันแบบสันติ
อืม
happy ดีกว่า
ปกติพี่มุกเช็คคอมเมนต์ในด้านลบอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะหรือแบบตอบกลับแฟนๆหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะเมื่อก่อนอะเราอาจจะมีอ่านตอนเด็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนเล่น social เยอะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราเลือกที่จะโอเคเราไม่อ่านดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่า
อืม โซเชียล
คนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราจะแบบให้น้ำหนักกับทุกๆเรื่องในชีวิตขนาดนั้นก็คงไม่ได้เราแค่มองว่าอะสิ่งนี้ถ้ามันไม่เป็นความจริงเราก็แค่ตัดทิ้งเราไม่จำเป็นต้องเอามาหนักสมอง
อืม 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 อืมอย่างมันมีบางคนที่ชอบกับไม่ชอบเราแบบรับมือกับคนที่ชอบกับไม่ชอบเรายังไงบ้างในคอมเมนต์
อย่างขอบเขต ยังไงบ้าง
รับมือยังไงกับคนที่ชอบกับไม่ชอบ
ว่าแค่ปล่อยผ่าน
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะหายไป
แต่ก็มีแฟนๆคลับบางกลุ่มเขาก็ออกโรงช่วยนะ
อืม
ออกโรงปกป้องเราเต็มที่เลย
ปกป้อง
ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบปกป้องมุกหรือว่าคอยตอบคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามถามว่าทุกอย่างมันส่งผลต่อความรู้สึกไหม
อืม
ในด้านไม่ดีอะมันส่งอยู่แล้วแต่ถามว่า
อืม
เราได้ให้น้ำหนักขนาดนั้นไหมณตอนนี้ไม่แต่ว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบไปเขียนไปช่วยให้แบบกำลังใจกับคอมเมนต์ที่ไม่ดีอันนั้นเป็นสิ่งที่มุกขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆทุกๆคน
อย่างขอบเขตในการลงภาพหรือว่าความเซ็กซี่ของเราพี่มุกคิดว่าประมาณไหนคะที่แบบเอาลงได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่มุกลงทุกวันนี้แหละค่ะมุกก็คงไม่มีเกินไปมากกว่านี้แล้ว
อืม อืม
ใช
แปลว่าที่เห็นก็คือปกติเลย
่ ใช่ปกติคือมุกอาจจะคือถ้าทุกคนเจอมุกในชีวิตจริง
อืม
ก็จะรู้ว่ามุกแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋ออืม
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอะไรขนาดนั้นตอนนี้แค่กล้องมันสวยหนูก็เลยถ่ายรูป
อืม
เออ
มันไม่ได้
<laughs>
ใครเป็นช่างภาพคะ
ถ่ายเองให้เพื่อนถ่ายให้ค่ะแต่ว่าซื้อกล้องฟิล์มมาแล้วก็
อ๋อ
คือชอบ mood and tone มันมากแค่
อืม
ก็แค่นั้นเลย
นั้นเลย
อืม
แล้วก็เลยแบบอยากลงแค่นั้น
แล้วกับคอมเมนต์ที่เราบอกว่าไม่ให้มันเกิน limit ขอบเขตที่เขาจะมาว่าเราสำหรับไหนที่มึงรู้สึกว่ารับไม่ได้ถ้าจะมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย
อืม
แบบไหนที่
ใช้คำหยาบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช้คำหยาบเกินไปถึงพ่อแม่อะไรแบบ
พ่อล่อแม่
อืม
นั้นอะอะไรที่มันเกินความเป็นจริงไปมากเกินไปแค่นั้น
เรียกว่าถ้าพี่มุกเห็นพี่มุกอาจจะดำเนินทางกฎหมายเลยไหมคะถ้าสมมติว่าขนาดนี้
ถ้าวันหนึ่งมันถึงขนาดนั้นนะคะก็คงทำแต่ว่าวันนี้เรายังรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราปล่อยวางได้เราปล่อยผ่านได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันร้ายแรงเกินที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินความจริงเกินไปแล้วสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเราก็จะทำ
อืม อืม
อย่างการลงจะต้องขออนุญาตใครไหมคะลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีค่ะ
เออ
สิทธิส่วนบุคคลล้วนๆเลย
เอ
อืมเอ
ค่ะ
อสแกนเองใช่ไหมคะ
อ
อะไรนะ
แบบหมายถึงว่าถ้าสมมติจะลงก็ลงได้เลย
ลงได้เลย
ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
ไม่ต้องขอใครไม่ต้องผ่านใครผ่านตัวเองแค่ edit รูปแล้วก็แต่ง
เอ
ใช่
เออ
อ
คิดว่าสวยแล้วก็ลงค่ะ
อืมอย่างเป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะการ edit รูปมันจะต้องเยอะไหมคะต้องตุงเยอะไหมคะ
การตุ้งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
เออ
ก็แอปสองแอป
แอปสองแอปพอ
ซื้อ VIP นิดนึง
เออ ต้องใช้ให้มันคุ้มเนาะ
ก็ใช้ให้มันคุ้มโอ้ยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ดีเราก็ใช้หน่อย
เออ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องใช้คุณพี่
โอเคค่ะ
ใครถ่ายรูปหนูก็ช่วยปรับแสงให้ขาวหน่อย
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มุกไปญี่ปุ่นกี่วันอ่ะพี่
ไปประมาณ15 วัน